สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องแบบรูปซ้ำไปดูกันเลยค่ะ แบบรูปซ้ำ พิจารณาแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์ต่อไปนี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบ จุดจุดจุด และจุดจุดจุด จะเห็นว่าแบบรูปนี้แสดงเป็นจำนวน ชุดๆ แต่ละชุดมีสามจำนวนคือ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ เอ๊ะ จำนวนในช่องว่างเป็นอะไรกันนะ เราไปดูกันค่ะ เราจะแบ่งกลุ่มได้เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ โดยความสัมพันธ์ของรูปแบบนี้ เป็นจำนวนซ้ำ สามจำนวน ดังนั้นจำนวนที่แทนจุดๆๆคือ ยี่สิบ และ สามสิบ ตามลำดับ เราจะเขียนเป็นแบบรูปได้เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่งชุด สิบ ยี่สิบ สามสิบ ชุดที่สอง สิบ ยี่สิบ สามสิบ ชุดที่สาม และ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ชุดที่สี่ค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะนักเรียน พิจารณาแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์ต่อไปนี้ ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง และช่องว่าง เอ๊ะ จำนวนที่สิบเอ็ด และจำนวนที่สิบห้า คือจำนวนใด เราไปดูแบบรูปนี้แสดงจำนวนเป็นชุดๆ แต่ละชุดมีสามจำนวนคือ ห้า สาม หนึ่ง เพราะฉะนั้นจำนวนที่สิบเอ็ด คือ สาม และจำนวนที่สิบห้า คือ หนึ่ง ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องแบบรูปซ้ำแล้ว วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำ ห้า ข้อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนใส่สมุดและส่งลงในห้องของเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ